ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวครับ วันนี้มานี่ครับ มาขายรถตีดินนะครับ เอาละดูคร่าวๆอ่ะตั้งราคามา เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาให้ดูนะดีดูดูดูดีๆ อันนี้เดี๋ยวเราขายนะครับคันนี้ ในส่วนราคาเดี๋ยวฟังนะฮะเนี่ยสภาพก็รถใช้ปีเดียว นะครับปีเดียวก็ไม่กี่ไร่หรอกนะครับ สนใจซื้อสภาพนี้ก็ติดต่อมาได้ครับ น้ำมันพร้อมตีนี่ กี่ไร่ก็ไม่รู้ นี่เครื่อง ไม่เยิ้มนะ ไม่เยิ้มแห้ง นี่แห้งแห้งปั๊มแห้ง อ่านดูที่เครื่อง ดูที่เครื่อง อันนี้ผูกอันนู้นนะไม่ใช่ผูกเชือกล่ำอะไรนะอันนี้คือ อะไรเขาเรียก เขาเรียกอะไรขวัญรับขวัญอะไรสักอย่างนี่แหละ เหมือนกับ ผูกคอรถมอไซค์อะไรประมาณนี้ผูกพวงมาลัย นะครับเนี่ย ไม่เยิ้มไม่อะไรเครื่องแห้งเปียบ เออ เนี่ย ก็ ส่วน ราคาก็เบื้องต้นก็ ตั้งขายไว้ที่ล้านสาม ล้านสามนะ ส่วนจะต่อรองอะไรยังไงก็เดี๋ยวเข้ามาคุยกันที่อู่ครับ ติดต่อมาที่ผมครับศูนย์แปดหกเก้าสี่เก้าสามห้าเก้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูปั๊ม นี่ครับ ปั๊มก็แห้งนะไม่เยิ้มไม่อะไร นี่ครับ อ่ะดูเข้าไปลึกๆดูเข้าไปลึกๆก็ไม่เยิ้มไม่อะไรขออภัยด้วยพอดีผมมาค่ำแล้วมาถ่ายค่ำ นะครับ ตรงไหนดูแล้วอยากให้ทางอู่ตัดสินใจชอบแล้วอยากให้ทางอู่แก้ไขอะไรตรงไหนก็เดี๋ยวบอกมาได้มาติดต่อราคาเสร็จนะครับอ่าล้านสามนะฮะล้านสามก็จะสภาพนี้รถใช้ปีเดียวใบเต็มครับ นี่ฮะ กี่ กี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอันนี้ยี่สิบสอง ยี่เขาเรียกอะไรเขาเรียกหวีไหม ผมก็เรียกไม่ถูก ถ้าบ้านผมภาษาใต้ก็เรียกหวียี่สิบสองหวี อันนี้ก็จะเป็นเพลาใหญ่ครับ ไม่เยิ้ม น้ำมันอะไรไม่เยิ้มเลยครับ รถใช้ปีเดียว พันล้านนะจ๊ะ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ ล้านสาม ราคาเพียงแค่ตัวเลขครับ สนใจก็เข้ามาคุยกันที่อู่ ราคามันเป็นแค่ตัวเลขในอากาศ สนใจจริงๆ อยากได้จริงๆ มีงบประมาณจำกัด อ่า ล้านสามคันนี้สนใจนะฮะ เข้ามาได้นะครับ เอาฝากไว้ด้วย อ่า รถตีดินคันนี้ รับรองสะใจแน่ โอเคครับ ตีนตะขาบเป็น เป็นตีนเป็ดนะ ก็เรียกตีนเป็ดไหมแบบนี้ นี่ครับ อ่ะ ถ้าชอบ ถ้าสนใจก็จัดไปครับ วัยรุ่นพันล้าน